สวัสดีค่ะท่านที่ติดตามทุกท่านและท่านที่เข้ามาใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับ subjunksjon นะคะ subjunksjon ก็คือคำสั่งย่อยในภาษานอร์เวย์มีมากกว่า 50 คำนะคะ มันเป็นอะไรที่ยากมากเราไม่สามารถที่จะเรียนในระยะสั้นได้นะคะ และคำส่วนใหญ่นั้นเราจะไม่ค่อยได้ใช้ จะเป็นกลุ่มของนักการเมืองเอ่ยนักเขียนเอ่ยหรือผู้พิพากษาเอ่ยที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับคำนั้นๆ นั่นเองค่ะ และ subjunksjon เราจะแบ่งออกเป็น 7 กลุ่มด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีกลุ่มไหนบ้างไปเลยค่ะ
ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ถ้าท่านใดยังไม่ได้ดูคลิปที่ชื่อ Hel Setning og Leddsetning ติ๊กแนะนำให้ไปดูก่อนนะคะ ข้างบนจะเป็นโครงสร้างของ Hel Setning และข้างล่างก็คือโครงสร้างของ Leddsetning จะมีความแตกต่างก็คือช่องที่ 1 2 3 และ 4 นะคะ มาดูตัวอย่างเลยค่ะ Jeg blir skuffa hvis du ikke kommer hjem i kveld. Jeg blir skuffa hvis du ikke kommer hjem i kveld. ให้สังเกตประโยคที่เป็นสีแดงและประโยคที่เป็นสีดำที่มีคำว่า hvis อยู่ข้างหน้านะคะ ทุกท่านคิดว่าประโยคไหนเป็น leddsetning คะ แน่นอนประโยคสีดำเพราะมีคำว่า hvis นั่นเอง เรามาไล่โครงสร้างดูนะคะ เอา hel setning ตัวสีแดงก่อน Jeg blir skuffa. Jeg ก็คือ subjekt ประธาน blir ก็คือ verb กริยา และ skuffe ก็คือ objekt กรรมของ hel setning อย่าลืมนะคะว่า hel setning ขอแค่มีประธานและกริยาก็สมบูรณ์แล้ว ต่อไปเรามาดูโครงสร้างของ leddsetning กันนะคะ Hvis du ikke kommer hjem i kveld. Hvis ก็คือ subjunksjon ใช่ไหมคะ คือคำสั่งย่อย du ก็คือ subjekt คือประธาน ikke คือ setningsadverb komme ก็คือกริยาหลัก hjem ก็คือสถานที่ stedsadverb และ i kveld ก็คือเวลา tidsadverb นั่นเองค่ะ มาสังเกตเพื่อทำความเข้าใจระหว่างประโยคหลักสีแดงและ leddsetning ตัวสีดำกันนะคะ จะได้ไม่หลง ที่เคยกล่าวมาแล้วนะคะว่าประโยคกริยาจะต้องอยู่ตำแหน่งที่ 2 เสมอ แต่ถ้าเป็น leddsetning คือคำที่มีข้างหน้า subjunksjon จะต้องตามด้วย subjekt และ setningsadverb ก่อนนะคะ แล้วถึงตามด้วยกริยา อย่าลืมนะคะ และนี่ก็คือประโยคเหมือนกันกับเมื่อกี้นี้นะคะ แต่ติ๊กนำ leddsetning มาอยู่ข้างหน้า Hvis du ikke kommer hjem i kveld, blir jeg skuffa. Hvis du ikke kommer hjem i kveld, blir jeg skuffa. ถ้าคุณไม่กลับบ้านคืนนี้ ฉันจะต้องผิดหวัง เพื่อทบทวนความจำนะคะ กรณีที่เรานำ leddsetning มาอยู่ข้างหน้า จะต้องมีคอมมาและหลังคอมมาจะต้องเป็นกริยาก่อนประธานนะคะ เน้น Subjunksjon ในคลิปนี้จะแบ่งออกเป็น 7 กลุ่มด้วยกันตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแยกหัวข้อย่อยอีกทีค่ะ กลุ่มที่ 1 Årsak ก็คือเหตุผล เช่นอะไรคือเหตุผลของประโยคนั้นนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างเลยนะคะ Hun løper fordi hun har dårlig tid. Hun løper fordi hun har dårlig tid. เธอวิ่งเพราะเธอมีเวลาจำกัด จะเห็นนะคะว่าพอเรานำคำว่า fordi หมายถึงเพราะมาใส่ เราจะมองเห็นเหตุผลทันทีว่าทำไมเธอถึงวิ่ง ก็เพราะเธอมีเวลาจำกัดนั่นเอง และสังเกตหลังคำว่า fordi นะคะ จะต้องเป็น subject คือประธานนะคะ แล้วตามด้วยกริยา อย่าลืมนะคะ มาดูอีกประโยคของกลุ่ม årsak คือคำว่า siden และ ettersom มีความหมายเหมือนกันนะคะ แปลว่าเนื่องจาก เลือกใช้ตามสะดวก Ettersom du er thai kan du sikkert spise sterk mat. Ettersom du er thai kan du sikkert spise sterk mat. เนื่องจากคุณเป็นคนไทย คุณสามารถกินอาหารที่เผ็ดได้ ประโยคนี้เรานำ ledsetning มาอยู่ข้างหน้า Ettersom คือ subjunksjon du คือ subject er คือ verb Thai คือ object และหลัง ledsetning จะต้องมีคอมมานะคะ และหลังคอมมาจะต้องเป็นกริยาก่อน ก็คือ kan เป็นกริยาหลัก ตามด้วย subject คือ du sikkert คือ setningsadverb spise คือกริยารอง sterk mat คือ object ติ๊กหวังว่าทุกท่านคงเข้าใจโครงสร้างแล้วนะคะ ตัวอย่างต่อไปติ๊กจะไปเร็วเลยนะคะ กลุ่มที่ 2 Hensikt หมายถึงวัตถุประสงค์ เช่น Hun løper for at hun skal rekke bussen. Hun løper for at hun skal rekke bussen. เธอวิ่งเพื่อที่จะไปให้ทันรถบัส ประโยคนี้เราใช้ for at เพื่อกล่าววัตถุประสงค์ของเธอว่าทำไมเธอถึงไม่เดินนั่นเองค่ะ ให้สังเกตการใช้ fordi ของประโยคที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะคะ กับ for at ว่าแตกต่างกันอย่างไร
Jeg skriver ned alt, slik at jeg ikke glemmer det. Jeg skriver ned alt, slik at jeg ikke glemmer det.
กลุ่มที่ 3 Følge หมายถึงผลที่ตามมา เช่น Hun løper så hun får vondt i beina. Hun løper så hun får vondt i beina. เธอวิ่งดังนั้นเธอจึงปวดขา ผลที่ตามมาหลังจากที่เธอวิ่งจึงทำให้เธอปวดขา เราจึงใช้ so หรือสามารถใช้ slik at ก็ได้นะคะ มีความหมายเหมือนกัน
Du må ta med paraplyer i tilfelle det blir regn. Du må ta med paraply i tilfelle det blir regn.
กลุ่มที่ 4 betingelse หมายถึงเงื่อนไข หรือสิ่งที่ทำโดยมีเงื่อนไขนั่นเองค่ะ เช่น Hun løper hvis hun har dårlig tid. Hun løper hvis hun har dårlig tid. เธอวิ่งถ้าเธอมีเวลาจำกัด จะใช้ dersom ก็ได้นะคะ แปลว่าถ้าความหมายเหมือนกันค่ะ
Barna får julegave hvis de har vært snille. Barna får julegave hvis de har vært snille.
กลุ่มที่ 5 คือ tid จะกล่าวเกี่ยวกับเวลานั่นเองค่ะ เช่น Hun løper mens hun hører på musikk. Hun løper mens hun hører på musikk. เธอฟังเพลงขณะที่เธอวิ่ง
Jeg skal trene styrke når jeg har løpt. Jeg skal trene styrke når jeg har løpt.
กลุ่มที่ 6 คือ sammenligning หมายถึงการเปรียบเทียบอะไรบางอย่างนั่นเองค่ะ เช่น Hun løper som om livet står på spill. Hun løper som om livet står på spill. เธอวิ่งราวกับว่าชีวิตตกอยู่ในอันตราย คำว่า livet står på spill เป็น uttrykk นะคะ
Jeg tenkte på alt som faktisk kunne gå galt. Jeg tenkte på alt som faktisk kunne gå galt.
กลุ่มที่ 7 Innrømmelse สิ่งที่ไม่น่าจะเป็นหรือตรงข้าม เช่น Hun løper selv om hun har vondt i beina. Hun løper selv om hun har vondt i beina. เธอวิ่งแม้ว่าเธอจะปวดขาก็ตาม
Hun sitter inne selv om sola skinner. Hun sitter inne selv om sola skinner.
เป็นยังไงบ้างคะ ติ๊กก็หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจความหมายและการใช้งานของ subjunksjon แล้วนะคะ มันไม่ใช่ง่าย ๆเลยนะคะ และติ๊กก็หวังเช่นกันว่าหลายๆท่านก็คงสามารถแต่งประโยคแล้วก็แยกแยะระหว่าง helsetning และ ledsetning นะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ